นายอาทิตย์พาอ่อนตานะคะเป็นบุตรของนายปองพาอ่อนตาและนางทองศูนย์พาอ่อนตา จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจากโรงเรียนบ้านหนองประเสริฐ เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าห้องหนึ่งนะคะประวัติด้านการกีฬา ระหว่างที่เรียน ศึกษาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้เข้าทำการแข่งขัน ตะกร้อ และได้รับรางวัล รองชนะเลิศกีฬาประเภทตะกร้อ และได้เข้าแข่งขันเป็นนักกีฬาเปตองได้รางวัลชนะเลิศลำดับที่หนึ่งการแข่งขันเปตองปัจจุบันยังคงให้ความสนใจและเป็นนักกีฬาโรงเรียนของอุดรธรรมานุสรณ์อยู่ นายอาทิตย์พาอ่อนตา การแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือสำหรับการจุดคบเพลิงในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ นะคะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชประวัติการทำงานดำรงตำแหน่งครูสองโรงเรียนบ้านตาดวิทยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดำรงตำแหน่งอาจารย์สองโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนโพนพิทยาคมจังหวัดสกลนครปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์ท่านเป็นผู้ที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลแล้วก็ยังเล่นฟุตบอลเป็นหลักปัจจุบันท่านถนัดเปตองและได้แชมป์กีฬาอัปโปเกมส์นายเสวียนพิมพ์ศรี
นักกีฬาทั้งหมดกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เป็นนักกีฬาสมัครเล่น
เป็นนักกีฬาสมัครเล่น
ขอให้คำปฏิญาณตนว่า
ขอให้คำปฏิญาณตนว่า
จะแข่งขันกีฬาด้วยน้ำใจนักกีฬาอย่างแท้จริง
จะแข่งขันกีฬาด้วยน้ำใจนักกีฬาอย่างแท้จริง
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ขอขอบคุณครับผม ขอเสียงปรบมือครับสำหรับนักกีฬาอาวุโสครับท่านเสวียน พิมพ์ศรี